สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกร คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นคลิปทั่วไป เช่นการเงิน การงานความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ เป็นคลิปพิเศษนะคะเพื่อนๆ ในช่วงนี้นะคะ ดาวมฤตยูโยกย้ายช่วงแรกนะคะ ท่านจะย้าย 5 เดือน นะคะที่จริงท่านย้ายนะคะจากราศีเมษเนาะนะคะลัคนาเมษเข้ามาสู่ลัคนาพฤษภแต่เป็นการย้ายชั่วคราวนะคะจะย้ายมาเต็มที่ก็คือธันวาคมนะคะเนาะนะคะย้ายมาทีนี้ย้ายมา7 ปีเต็มแต่ว่าอาจจะส่งผลกับราศีทุกท่านแต่ว่าอาจจะส่งผลดีหรือผลเสียหรือมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงดาวของแต่ละท่านนะคะ แน่นอนล่ะพลังงานนี้มินอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย แต่ว่ามันเป็นดูภาพรวมนะเพื่อนๆมินไม่ได้ดูดวงดูดาว แล้วก็ดูไพ่ยิปซีให้คุณโดยตรง ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั่วไปทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะอยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดถ้าเป็นความรักนี่ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆมาฟังกันเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณเลย1ถ้วยนะคะ1ถ้วยนี้คือการเริ่มต้นใหม่เพื่อนๆอาจจะเริ่มต้นใหม่ นะคะกับสิ่งใหม่ๆเช่นบางคนอาจจะเริ่มนะคะ move on จากงานเก่าๆก็ได้นะหรือไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้ขึ้นมารีโนเวทบ้านใหม่ต่อเติมบ้านหรือไม่กระทั่งเรื่องงานนะเพื่อนๆมันเด่นเนาะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้แล้วจะนำสู่สิ่งที่ดีมินอ่านตามไพ่นะคะดีมากดีน้อยนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวชาวมังกรและขึ้นกับดวงดาวของคุณนะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเราคิดดีพูดดีเราก็สร้างบุญนะคะ ดาวมฤตยูนี้เป็นดาวบาปนพเคราะห์นะคะเพื่อนๆที่อาจจะต้องถ้าเรามีอะไรที่จบที่สิ้นที่ไม่ดีในจากชีวิตเราแล้วเราคิดใหม่เปลี่ยน mindset ของเราใหม่ นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา มีแผนอะไรใหม่ๆนั่นแหละเขาเรียกว่าเราหรือไม่ก็โยกย้ายตามดวงดาวโยกย้ายงานหรืออะไรก็ตามนั่นแหละเขาเรียกว่าเราเปลี่ยนแผนนะคะไปตามดวงดาวนะที่จริงนะเราก็แก้ดวงไปตามดวงดาวหมดแล้วที่จริงไพ่ของคุณออกมาดีด้วย The Sun นะคะ ความสุขความสำเร็จสมหวังรอชาวมังกรอยู่นะไม่ว่าคุณจะเหนื่อยอะไรกับใครมาที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรมาความสำเร็จความสมหวังรอคุณอยู่มันไม่ได้ง่ายสำหรับมังกรคุณมีความขยันถูกไหมคะมังกรนะเนาะธาตุดินด้วยคุณเป็นมังกรนะคะอย่าลืมนะคุณมีความขยันคุณมีความหมั่นเพียรคุณมีความคิดไอเดียอะไรที่ใหม่ๆตลอดเวลาเป็นสภาวะที่ผู้นำถ้าค้าขายถามว่าเป็นยังไง The Sun รุ่งโรจน์บางคนอาจจะจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นงานใหม่ๆถูกไหมคะหรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะดวงชะตาของคุณมันถึงเวลาที่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อนๆมันอยู่ที่ตัวเราหมดแหละมินบอกก่อนเนาะนะคะอะไรก็ตามผลที่ทำมันอยู่ที่ตัวเรานะคะไม่ได้เกี่ยวกับ โชคชะตาหรอกแต่ทีนี้บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีส่วนเสริมเข้าไปว่ามันอาจจะมีส่วนที่ทำให้เรานะคะโชคชะตานำพาบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะให้จากกับบางคนเพื่อให้เราเริ่มต้นใหม่หรือให้จบจากที่เดิมเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีอะไรที่มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ที่ เราก็อาจจะได้อยู่ให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกทางนะคะเพื่อนๆตรงนี้หนึ่งถ้วยเพื่อนๆคุณอาจจะได้รับความรัก นะคะหนึ่งนะเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่คุณจะเจอใครสักคนที่มันเหมือนว่าโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune เนาะนะคะเพื่อนๆนะคะดาวพฤหัสนะคะกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ หมุนใครสักคนที่คุณเห็นไพ่คู่ไหมนะคะมินไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่นะแต่มินบอกว่า คุณรู้จักเขาหรือคบกับเขาคุณจะรู้ถูกชะตาต้องใจถูกโฉลกถูกจริตหรือถ้าบางท่านนะคะเพื่อนๆคบกับใครมานานมันถึงโอกาสถึงเวลาที่คุณจะต้องมั่นหมายถึงก้าวอีกแบบนึงคือจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมินพูดอย่างนี้นะคะมั่นหมายหรือการแต่งงานก็ได้พอไพ่มันโยกมาเป็นแนวดีมันถึงเวลาที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนนะคะไปในแนวทางที่ดีขึ้น ถูกไหมคะไพ่พวกนี้มันขึ้นมานะคะถ้าใช่คู่ของเราที่เราคบกันมานะคะนานหรือเราเรียนรู้ผ่านอะไรกันมาเยอะมันถึงเวลาที่เราเป็นคนที่ใช่สำหรับกันถึงเวลาที่มั่นหมายแต่งงานถ้าใครยังไม่แต่งก็ถึงเวลาแล้วที่จะได้ไปออกสังคม ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่ถ้าไม่ใช่อันนี้มินก็ต้องบอกคุณไปเลยนะ ถ้าไม่ใช่มันถึงเวลาแล้วเพื่อนๆมันต้องจบ นะคะดาวเข้ามาทำให้รู้สึกว่า มันคลาคาซังมันยืดเยื้อทำให้เราจบง่ายขึ้นมันถึงเวลาที่เรา การนิ่งบางอย่างมันอาจจะหมายถึงการจบก็ได้นะเพื่อนๆนะคะตรงนี้ขึ้นมา ความรักอ่านมินบอกก่อนนะ ไพ่พระขึ้นในดวงชะตาคุณเป็นใบที่6ด้วยนะคะตรงนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะอยู่ในบ้านของคุณด้วยนะคะตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งมินบอกว่า คุณใช้ธรรมะข่มจิตใจตัวเองใช้ธรรมะขัดเกลาตัวเองนะคะตอนนี้บางคนชอบสวดมนต์ไหว้พระทำบุญที่นู่นที่นี่เพื่อให้จิตใจเราสบายขึ้น คุณจะมีความรู้สึกสบายใจขึ้นกว่าแต่ก่อนนะเพื่อนๆนะคะต้องใช้เวลานิดนึงแต่คุณจะทำใจได้บางคนนะคะเป็นสภาวะที่ถูกใครเทมาหรือเทบางสิ่งบางอย่างทิ้งไปกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะถ้าคนไหนคือคนที่ใช่ต้องได้กลับมาแล้วชัดขึ้นชัดเจนถ้าไม่ใช่ก็คือต้องโดนรีไทร์ไปจากชีวิตเราเพื่อนๆเพื่อให้เรา ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะงานก็เหมือนกันนะคะตรงนี้คุณจะได้พบเจอความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะได้เจอสิ่งใหม่บางคนจะเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าเรามีความสุขเวลาเจอเขานะคะที่จริงเรา นะที่จริงคุณดูดีอยู่แล้วล่ะค่ะมังกรแต่คุณเจอคนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขขึ้นคุณมีทิศทางที่ เรารู้สึกว่าเรา มีความหวังใหม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะเพื่อนๆคุณอาจจะเจอดาวโดดเด่นก็ได้นะเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเช่นในหน้าที่การงานนะคะในองค์กรเขานะคะมีผู้คนให้การต้อนรับนะคะให้เกียรติเขาหรือในสังคมนะคะถ้าน้องๆนักศึกษาก็เขาอาจจะเป็นดาวโดดเด่นนะถูกไหมคะถ้าตรงนี้ก็คือเป็นยูทูบเบอร์เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นใครก็ตามที่สังคมในโซเชียลนะคะเพื่อนๆให้การต้อนรับนะคะคนรู้จักอย่างนี้ก็ได้ละหรือเราจะโดดเด่นก็ได้นะ เราอาจจะสร้างแบรนด์บางคนทำงานค้าขายออนไลน์ช่วงนี้หรือคิดมุมมองว่ากำลังจะขยับขยายอะไรต่อเติมอะไรหรือบางคนอาจจะ อยากซื้อบ้านใหม่นะคะตรงนี้นะหรืออยากต่อเติมบ้านมีโอกาสนะคะเพื่อนๆหรือโยกย้าย งานคุณเยอะไหมเยอะมากๆรับผิดชอบสูงมากๆช่วงนี้ นะคะ สมบูรณ์นะคะเดมเพลสไพ่สมบูรณ์พูนสุขขึ้นมาเลยมั่นคงร่ำรวย ถ้าคนโสดมีโอกาสได้พบรักเจอคนที่ใช่แต่ถ้าคุณคบกับใครมานาน อาจจะมีปัญหานะคะเพื่อนๆอาจจะเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์มันเป็นช่วงที่บททดสอบลองใจ นะคะถ้าผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนั้นมาได้ผ่านดวงดาวมาได้แปลว่าพวกคุณนะถึงเวลาแล้ว ที่พวกคุณจะต้องได้อยู่ร่วมกันอย่างมั่นคงถึงก้าวหนึ่งที่อาจจะ แต่งงานนะคะหรือปรองดองกันกว่าเดิมหรือมีทิศทางที่พวกคุณน่ะจะปรับนะเพื่อนๆจะจูนเข้าหากันติดแล้วจะมั่นคงกว่าเดิมเนาะนะคะมันเป็นอย่างนั้นถ้าใครบางคนไม่ใช่ก็แปลว่าโชคชะตานี้ให้จบไปเพื่อรอวันที่เราจะได้เจอคนใหม่เห็นไหมคะเพื่อนๆทิศคูบีเดวันอาจจะเป็นคนนี้แหละคนที่ใช่นะคะคนที่เคมีตรงกับเรานะคะเดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นยังไงบ้างด้านความรักมังกร มังกรอาจจะคุยกับ ราศีกุมลัคนากุมนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธนูลัคนาธนูธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพฤษภลัคนาพฤษภนะคะธาตุดินเนาะกันพฤษภมังกร ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะมันเป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆไพ่ใบแรกค่ะ The Star เราชาวราศีมังกรก็มีความหวังและมีความฝันคุณมีเป้าหมายของคุณนะคะคุณเป็นคนที่อดทนเก่งเพื่อนๆเนาะนะคะเป็นคนธาตุดินต้องการความมั่นคงต้องการความรักที่ดีงามที่ผ่านมาคุณอาจจะถูกเทหรือคุณเทบางอย่างทิ้งไปนะเพื่อนๆไพ่นี้เรากำลังเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง คุณมีความกล้าๆกลัวๆในความรักความสัมพันธ์ที่จริงคุณมีคนใหม่เข้ามาแล้วนะค่าคนโสดแต่ก้าวไม้เท้าตรงนี้เห็นไหมคะที่เขากลัวบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมเขาอาจจะอาจจะมีความกลัวความกังวลใจนะคะตรงนี้ขึ้นมา เก้าดาบเพื่อนๆเป็นความรักที่นอนอาบไปด้วยเลือดเนาะบางท่านถ้าท่านใดมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็ดูเรื่องงานไปนะคะแต่ถ้าไม่ดีก็คือไพ่มันขึ้นมา ที่ไม่ดีที่ผ่านมาคุณคิดเยอะเครียดในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆที่มันนิ่งไปมันเงียบไป นะคะ ตรงนี้ เด็กถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน บางคนมีคนอายุน้อยกว่ามากๆนะ เช่น 5 ปี 7 ปี 10 ปีขึ้นไปก็มีนะคะ เพื่อนๆเนาะ10 ปีขึ้นก็ 11 12 13เงี้ยนะคะมีนะ เพราะว่าไพ่เพจนะคะ ที่ผ่านมาใครสักคนนี้อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กัน ถ้าเป็นคนที่อายุเท่ากับเราหรือเยอะก็คือเขาอาจจะมีนิสัยเด็กบางช่วงนะ หรือเราง่องแง่งกัน หรือบางคนบล็อกไป ได้แต่แอบสืบแอบส่องนะคะนะตรงนี้ก็ได้นะคะ The Tower นะคะเพื่อนๆไป เราอาจจะความรู้สึกพังใจพังก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์หรือบางท่านไปจับโป๊ะได้ สี่ถ้วยเป็นความรักที่รู้สึกเหนื่อยหน่ายน่าเบื่อนะเพื่อนๆ คนที่ใช่ก็ไม่มา คนที่มาก็ไม่ใช่ หรือเราชอบเขาเราดูแลเขาดีมาก คนที่เราดูแล แต่เขาก็เฉยชาใส่เรา นิ่งใส่เรา เงียบใส่เรา ไม่ได้สนใจ นะคะ สี่ดาบกับสี่ถ้วยนะเป็นสภาวะที่ใกล้เคียงกัน นะคะ แต่คือความหมายปลายทางคืออันเดียวกัน คือไม่ค่อยสนใจนิ่งเงียบนะคะ ส่วนเรา take action เขาก็ไม่ค่อยใส่ใจ เหมือนเรา รักเขามากกว่าเขารักเรานะคะเพื่อนๆตรงนี้ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ คุณ ความรักของใครบางคนเงียบนะคะ เพื่อนๆนิ่งเลยนะคะ เหมือนฤาษีในศีลอยู่ในป่าในเขาเลย นิ่งเงียบไม่ไหวติงไม่สนใจ นะคะ หรือตัวเราเริ่มจะปลงแล้วเพื่อนๆเริ่มจะหันหน้าเข้าธรรมะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรม นะคะ เราก็คิงถือดาบเนาะอันนี้ธาตุลมเพิ่มเติมให้นะคะ คุณอยากได้ความจริง อยากได้ความชัดเจน คุณเป็นสภาวะที่เหนื่อยนะคะ ต้องก้ำกลืนฝืนทนนะคะเพื่อนๆ5ดาบ คือการห่างกันออกมา บางคนทัศนคติไม่เคยตรงกัน ขัดแย้งกันนะคะ ไม่ว่าเรื่องทำงานก็วุ่นวายเหน็ดเหนื่อยมากเลยกับ คุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ คะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว อยากสร้างอนาคตเพื่อครอบครัว อยากมีบ้าน อยากมีอะไร ดูแลครอบครัว คุณทำงานหนักก็เพื่อครอบครัว หรืออยากสร้างความมั่นคง อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสนะคะ มังกรมีโอกาสนะคะ ในผลงานที่คุณทำผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาเป็นพิเศษเพราะตกตำแหน่ง ที่ดีนะคะ ของการอุปถัมภ์ผู้ใหญ่เนาะนะคะ มาดูกัน ความรักนะคะ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือคนที่คุณมีประเด็นปัญหาเนี่ย มาส่องกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะมังกร เพื่อนๆเขาเงียบจริงๆด้วย เขานิ่งเขาเงียบใส่คุณนะคะ เขากำลังคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ แล้วดูนะคะว่าตะเกียงของเขาก็ไฟดับ มันเหมือนเขาหมด passion กับคุณหรือเปล่านะเพื่อนๆตรงนี้ควีนถือไม้เท้านะคะ บางคนทำงานเยอะทำงานมาก อาจจะสนใจใส่ใจเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ 5ไม้เท้าขออภัยค่ะ5ดาบ สภาวะนี้ อาจพลังงานเขาอาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้เนาะ เป็นสภาวะที่คุณเขาอาจจะมีปัญหานะเพื่อนๆไพ่อันเดียวกันเลย นะคะ เรื่องทัศนคติไม่ตรงกันชอบเอาชนะนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ขัดแย้งขัดคอกันไปหมดก็ได้เลยห่างออกมานิ่งๆเงียบๆอยู่ดีกับตัวเองมาสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเรียนดีกว่าเรื่องที่ตัวเองอยากทำเพราะตอนนี้เหนื่อยนะคะ เพราะว่า อึดอัด นะคะอึดอัดกดดัน ห้าไม้เท้านะคะเพื่อนๆเป็นสภาวะที่ทัศนคติไม่เคยตรงกันเลย ความรักความสัมพันธ์มันเหนื่อย นะคะ เพื่อนๆถล่มกันไปบางคนเขาบอกเขาห่างคุณมาดีกว่าเหนื่อยแล้วกับความพยายามอะไรหลายๆอย่างนะคะ หรือถ้าคนโสดคุณเจอใครแสดงว่าคนคนนี้เขาอาจจะเคยมีปัญหากับใครนะคะเพื่อนๆเขาเป็นคนเงียบๆนิ่งๆไม่ค่อยแสดงอารมณ์ ความรู้สึกสนใจเรื่องเงินเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวมากมากนะคะ ส่วนความรักก็มีแต่ว่าอาจจะช้า เพราะว่าเขาอาจจะพัฒนาช้า นะคะ เพราะว่าอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจเคยมีปัญหา นะคะ ความสัมพันธ์มาเลยดูกันไปนะเพื่อนๆตรงนี้นะ มาดูกัน คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณมีประเด็นนะเพื่อนๆเขาคิดยังไงคุณ และพลังงานตะกี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ ขอดูนะ ความรู้สึกเขาคิดของคุณเป็น Temperance นะเพื่อนๆเขาอยากมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคน แตกต่างกัน เช่นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยบางคนเป็นแบบนี้หมดเลย หรือบางท่านอาจจะมีแค่บางอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างที่พูด บางคนอายุต่างกันนะคะสองทัศนคติก็ไม่ค่อยตรงกันบางท่านนะคะงองแงงกันตลอดบางคนก็เชื้อชาติศาสนา หรือวัฒนธรรม มันมีส่วนนะคะเพื่อนๆแต่ไม่ได้แปลว่าต้องแตกแยกนะ เราต้องปรับต้องจูนนะคะ อันนี้นะถ้าอยากคบกัน มาดูกันว่าคิดยังไงคุณ หนึ่งเหรียญเพื่อนๆนะคะ หนึ่งถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า Temperance นะคะ ขึ้นมาสองรอบละ Emperor Knight ถือดาบ สองไม้เท้า The Strength นะคะ สองดาบ คนนี้เป็นคนสับสนซับซ้อนนะคะ จติกชาวตุลลัคนาตุล The World The Death นะคะ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะเพื่อนๆต่างอายุกับเราก็ได้8ถ้วย สำหรับกรณีบางคนที่ความสัมพันธ์มันงอนแง่นมานาน เงียบหายไป อะไรบางอย่างมันเป็นสื่อสัญญาณว่าเขาอยากจบกับคุณก็ได้นะเพื่อนๆ นะคะ อันนี้นะอย่าลืมว่าที่ดีๆอยู่แล้วก็คือดีมันมีโอกาสพัฒนา แต่อันนี้มันหมายถึงคนที่มีปัญหาอยู่นะคะที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันรู้สึก มันไม่ได้ชัดเจนมันมีปัญหานะคะมันห่างกันมานาน ความเงียบอาจจะสื่อสัญญาณว่า จบกันไป บางคนอาจจะไปเจอความรักครั้งใหม่แล้วลองไปดูคบคนใหม่ดู ความสัมพันธ์หนึ่งบางคนอยู่ไกลกัน หรือบางคนไม่เติมเต็ม นะคะ ที่เงียบที่นิ่งกันไป เพราะว่ากลับไปคิดทบทวนอยู่กับตัวเองดีกว่า บางคนก็ตัดกันไปด้วยอารมณ์ หรือไม่เขาอาจจะคิดว่าคุณกับเขาจบกันไปแล้วหรือยังเพราะเงียบเพราะหายไม่มีใครง้อกันช่วงนี้ช่วงที่เงียบนิ่งความรักก็ไม่เติมเต็มมันเหมือนมันขาดบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้ บางคนก็ไกลกันอย่างที่พูดละเรียนไกลกันทำงานไกลกันหรือบางคนก็ต้องตัดสินใจเพราะเหตุผล ที่จะต้องเลือกจบนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะขอดูกัน ว่า นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มังกรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าคนโสดมีโอกาสเจอความรักครั้งใหม่ไหมนะคะหรือถ้ามีปัญหามีโอกาสจะได้ย้อนกลับมาไหมนะคะขอดูนะคะ ไพ่แรกของคุณ Emperor นะคะเพื่อนๆ7ถ้วย ที่จริงมังกรมีคนมาให้คุณคุยเยอะนะถ้าคุณโสดนะคะมีคนคุยเยอะแต่เราอาจจะเคยกลัวและกังวลแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเคยเสียใจเจ็บปวดถ้าคุยแล้ว นิ่งหายไปหรือไม่ชัดเจนคุณก็ไม่อยากเสียเวลาคุณก็มีเป้าหมายอะนะคะ ขอดูนิดนึง6ไม้เท้าค่ะ หรือบางท่านก็รอคนเก่านะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ The World Hierophant ช่วงนี้ช่วงที่คุณสร้างกุศลเยอะเลยเนาะนะคะคุณทำบุญคุณสวดมนต์คือข่มจิตใจตัวเองก็ได้หรือปล่อยวางนะคะไพ่ขึ้นมา2ใบเลยนะคะ ไพ่พระ เดมเพลสนะเพื่อนๆควีนเหรียญ คิงเหรียญ ที่แชร์เลยบางคนรอเดินทางต่างประเทศต่างชาตินะคะตรงนี้นะหรือทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศมีโอกาสนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะหรือคุณเดินทางไกลโดยเฉพาะต่างประเทศนะสูงด้วย นะคะ The Sun โอ้หนึ่งถ้วยนะคะ มินพูดถึงตรงนี้นะคะ คนโสดค่ะคนโสดถึงเวลาแล้ว ถ้าความรักใดสัมพันธ์ใดที่คุณคบกับใครมานานแล้วมันไม่ชัดเจนมันรู้สึกไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่สักทีรู้สึกห่างๆเหินๆรู้สึกเขาไม่ใส่ใจเราเพื่อนๆคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็น Emperor Empress นะคะตรงนี้ไพ่ของมินขึ้นมาแบบนี้นะคะ1ถ้วยเพื่อนๆนะคะมันเด่นทางคนโสดนะคะ1ถ้วยคุณอาจจะได้เจอใครสักคนนะคะเนาะมันขึ้นมาเหมือนของคุณเลยนะคะ คุณจะได้เจอใครสักคนที่รู้สึกดีรู้สึกว่าเรามีเคมีตรงกัน Emperor Empress ไพ่คู่ออกมาคนคนนี้จะนำแสงสว่างหรือความสุขใจมาให้เรานะคะเพื่อนๆคุณคุยกับเขาคุณคบกับเขาแล้วคุณจะรู้สึก14อีกครั้งหรือมีความสุข นะคะที่จริงเราก็ดูดีอยู่แล้วแต่เขาจะนำสิ่งที่ดูดีนะคะทำให้เราสบายใจนะคะได้คุยได้อะไรเรารู้สึกว่าเรามีความหวังใหม่เรามีอะไรที่มันห่อเหี่ยวเพื่อนๆมันจะไม่ห่อเหี่ยวนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาก็ได้นะคะ Wheel of Fortune เป็นพลังงานของ นะคะอาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตนะคะเพื่อนๆเนาะโชคชะตานำพาแรกๆคุณอาจจะมีคนคุยเยอะก็ได้แต่หนึ่งในนั้นคุณจะค่อยๆเฟดตัวแล้วคุยกับเขาคนเดียวเพราะเขาคือคนที่ใช่คนที่ เขาตรงกับคุณใจตรงกันรอเราได้คุยแล้วเราถูกชะตา ต้องใจ นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่คุณคิดว่าคุยตั้งแต่แรกๆแล้วไม่ถูกชะตานะคะลองดูนะคะลองคุยนะคะเป็นเพื่อนกันรู้สึกดีก่อนนะเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะคะไพ่ตรงนี้นะคะหรือคุณคุยกับใครเยอะแยะมากมายในหนึ่งในนั้นจะมีคนที่คุณเลือกได้นะคะเนาะนะคะเราเลือกกันและกันนั่นแหละค่ะคนที่คุยกับเราแล้วถูกชะตาบางคนเจอความรักอยู่ไกลบางคนเจอความรักที่อยู่ต่างประเทศเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะคะมีชื่อเสียงคนนี้นะคะอาจจะเป็นดาวโดดเด่นหรืออายุน้อยกว่าเราหรือเป็นคนที่ถ้าอายุเท่ากันก็หน้าเด็กนะเพื่อนๆนำสิ่งที่ดีๆมาให้เราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาด้วยนะคะตรงนี้นะ6ไม้เท้าคือการคุยกัน นะคะคือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เราเรียนรู้กันไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือบางคนเดินทางมาเจอหรือบางคนจะได้เจอความรักทางไกลต่างประเทศต่างชาติ นะคะเป็นคนที่มั่นคงทางเรื่องการเงินการงานนะคะเพื่อนๆนำสิ่งที่ดีมาให้เราอันนี้มินพูดถึงคนโสดนะคะหรือคนที่คบกันมานานแล้วไพ่มันขึ้นมาหมดเลยนะคะว่ามาถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงนำสู่สิ่งที่ดี นะคะแต่ถ้าคนไหนที่คนไม่ใช่มินว่ามันจะจบไปแล้วคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะเพื่อนๆอ่ะ ในเดือนนี้นะแต่ไพ่ของคุณดีมากๆแล้วค่ะเดี๋ยวขอดูกันนะเดี๋ยวกับการเงินการงานนะคะเพื่อนๆเพิ่มเติมก่อน การเงินการงาน1ดาบขึ้นมาใบแรกถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามคุณจะเคลียร์ได้นะคะด้วยสติของเราเนี่ยด้วยปัญญาของเราคุณเป็นคนเก่งพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีนะคะชาวราศีมังกรมินเชื่อแบบนั้นว่าไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะคะ คุณจะเคลียร์ปัญหาได้นะคะ จัติกนะคะเพื่อนๆ การเงินการทองของคุณเริ่มมั่นคงได้มีการต่อสัญญาบางคนรองานต่างประเทศต่างชาติทำวีซ่าหรือต่อสัญญาหรือเกี่ยวกับเอกสารพวกนี้นะคะ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพื่อนๆนะคะมีโอกาสนะ คิงถือไม้เท้าเพื่อนๆคิงถือไม้เท้านี่ไม่ใช่ธรรมดานะเก่งงานมีปฏิภาณไหวพริบเกี่ยวกับงานฉลาดเฉลียวนะคะ คุณรู้อยู่แล้วล่ะเกี่ยวกับการค้าการขายการตลาดอะไรก็ตามที่คุณลงทุนอ่ะคุณก็ดูการตลาดดูทิศทางเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ ถ้าเป็นงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะคุณไหว้พระสวดมนต์สร้างบุญให้ตัวเองนะ The Sun นะคะออกมา2ใบและประสบความสำเร็จ บางคนนะคะทำการค้าการขายกับคนรักของตัวเองหรือ partner หุ้นส่วน นะคะมีโอกาสเพื่อนๆนะคะร่ำรวยเดินทางเกี่ยวกับเงินเกี่ยวงานนะการเดินทางเนี่ยดีนะคะตรงนี้นะคะ งานเยอะไหมอ่ะขึ้นมาหลายรอบแล้ว10ไม้เท้างานเยอะงานมากรับผิดชอบเยอะคุณบอกคุณไม่กลัวถ้าประสบความสำเร็จนะคะอย่ากลัวเพื่อนๆงานเยอะงานมากเพื่อให้เราประสบความสำเร็จนะคะ Emperor นะคะโอ้ หน้าที่การงานโตผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเกี่ยวกับราชการหรือรัฐวิสาหกิจเริ่มต้น บางท่านรอเดินทางต่างประเทศจะได้เดินทางนะคะใครรอทำวีซ่าเนี่ยเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่าง เนี่ยค่ะไพ่ของคุณออกมาดีมากๆเลย นะคะ บางคนเป็นเสาหลักครอบครัว ถามว่าสเตรนเหนื่อยไหมคุณเหนื่อยนะคะ แต่คุณเอาอยู่ นะคะ คุณจะมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นเพราะคุณมาเป็นเขาเรียกราศีมังกรเป็นธาตุดินนะคะ คุณไม่ได้ทำอะไรเล่นๆ คุณจริงจัง คุณวางแผน คุณมีปฏิภาณไหวพริบอะเพื่อนๆ ไพ่ของคุณออกมาดีมากๆ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่เหนื่อย นะคะ แต่เหนื่อยแล้วรวย เหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จนะ เหนื่อยแล้วได้บ้าน เหนื่อยแล้วได้รถ เหนื่อยแล้วขยับขยายกิจการงาน นะคะ ตรงนี้คุณพร้อมที่จะเหนื่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีปัญหาใบแรกของคุณขึ้นมาเลย คุณจะเคลียร์ได้สถานการณ์ คุณเห็นไหมคะ ตรงนี้มงกุฎนะคะ มีช่อมะกอกเนี่ย เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จของเรา ตรงนี้ความรักก็เช่นกันเพื่อนๆ คุณจะได้พบความรัก นะคะ ที่ดีงามในอนาคตอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ ตรงนี้มีการเริ่มต้นใหม่ๆ แต่ถ้าบางคนอยู่กันนานแล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย คุณจะแก้ไขปัญหาได้ แล้วเราจะเป็นคู่กัน ไพ่ของมินออกมาแบบนั้นนะคะ โอเค มินขอไพ่แนะนำสุดท้ายละให้มังกรนะคะ แนะนำยังไงมังกรนะคะ ขอไพ่แนะนำมังกรนะคะ โอ้8เหรียญ คุณบอกว่าตอนนี้ขอเอาเงินเอาทองไว้ก่อนนะคะ ตอกเงินตอกทอง เงินสะพัดหลายทาง ไม่ใช่เงินทางเดียว บางคนทำธุรกิจ ส่วนตัวก็กำลังจะขยาย บางคนอาจจะทำงานประจำ แล้วก็อยากมีงานที่2ที่3นะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพื่อนๆ10เหรียญรวยนะคะ มั่นคงเงินทองนะ บางคนอยากได้บ้านก็อาจจะมีนะคะ เพื่อนๆเก็บเงินเก็บทอง บางคนอยากได้รถใหม่ก็มีโอกาสนะคะ เพื่อนๆนะ ตรงนี้ขึ้นมา1ถ้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าทำบุญมีแนะนำไปปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ สร้างบุญสร้างกุศล คุณทำความดีอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะคะ เพื่อน แม้แต่คิดดีเราก็ได้บุญ แม้แต่ดูแลคุณพ่อคุณแม่เรา อันนี้เป็นบุญมหาศาลอยู่แล้วนะคะ ส่วนอย่างอื่นเราก็เสริมไปตามที่คุณชอบทำ ตรงนี้นะคะ อนาคตคุณสดใสและร่ำรวยมั่นคงเพื่อนๆ ทำตามความฝันของเรานะ ส่วนความรักเนี่ยนะคะ ถ้าคนโสดจะมีใครเข้ามาที่ชัดเจน คุณจะได้เจอผู้หญิงที่อาจจะเป็นอายุเยอะกว่า แต่บอกนะคะว่าอายุเยอะเขาไม่ได้ขี้เหร่นะ เดมเพรสอะเป็นเทพธิดา ดาวศุกร์ดาววีนัสสวย รวย มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆนะคะ บ่งบอกที่อายุเยอะแต่หน้าเด็กสวยนะคะ ทางนี้นะคะ คุณจะได้พบนะเพื่อนๆตรงนี้ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ความสำเร็จสมหวังรอมังกรอยู่นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆราศีมังกรลัคนามังกรขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเหมือนที่ไพ่มินออกมาขอให้ดวงชะตาของคุณมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวยสดงดงาม ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะ มินอยากบอกว่าคิวมินจะเต็มยาวถึงวันที่20นะคะแล้วมินก็จะหยุดพักจนถึงวันที่25เพราะว่ามินจะเดินสายทำบุญกับครอบครัวนะคะเพื่อนๆแต่ว่ายังโอนจองได้อยู่นะคะตามปกติแต่ว่าอาจจะดูหลังวันที่ 26 27 เป็นต้นไปทางโอนจองเพื่อรอคิวดูดวงนะคะ ไม่ใช่โอนแล้วได้ดูเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ